ประเทศญี่ปุ่นเลยนะฮะหลังจากที่รัฐบาลนั้นกำหนดนโยบายยกเลิกการให้อัตราดอกเบี้ยแบบติดลบนะครับปรากฏว่าล่าสุดครับดัชนีความเชื่อมั่นของผู้ผลิตรายใหญ่หรือที่เรียกกันว่าทังกันในไตรมาสแรกของปีนี้นะครับปรับตัวลดลงจากระดับบวก 13 ไปสู่ระดับบวก 11 นะครับซึ่งเป็นการปรับตัวลดลงครั้งแรกในรอบ 1 ปีเลยทีเดียวสะท้อนให้เห็นว่าภาคอุตสาหกรรมการผลิตทั้งรถยนต์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของอุตสาหกรรมในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับกำลังซบเซาเพราะว่ามีการปรับลดกำลังการผลิตครับ
แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
สำหรับดัชนีทังกันนะครับนั่นก็คือความเชื่อมั่นของกลุ่มผู้ผลิตรายใหญ่ประจำไตรมาสแรกซึ่งครอบคลุมไปถึงอุตสาหกรรมรถยนต์สินค้าอิเล็กทรอนิกส์อยู่ในระดับสูงกว่าที่นักวิเคราะห์ในโพลสำรวจของสำนักข่าวเกียวโดคาดการเอาไว้ที่ระดับบวก 9 ครับ ดัชนีความเชื่อมั่นของกลุ่มบริษัทนอกภาคการผลิตซึ่งรวมไปถึงภาคบริการนั้นพุ่งขึ้นไปแตะระดับบวก 34 ในไตรมาสแรก ในขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นของกลุ่มบริษัทนอกภาคการผลิตนั้นอยู่ที่ระดับสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี 2534 และเป็นการปรับตัวขึ้นติดต่อกันยาวนานถึง 8 ไตรมาสครับ ผลสำรวจจากทางการยังบ่งชี้นะครับว่าบริษัทรายใหญ่ของญี่ปุ่นนั้นวางแผนที่จะเพิ่มการใช้จ่ายต้นทุนอีก 4% ในปีงบประมาณที่จะเริ่มต้นในเดือนเมษายนนี้ซึ่งต่ำกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ที่ระดับ 9.2% ครับ ดัชนีทางการนั้นเป็นข้อมูลที่คณะกรรมการของธนาคารกลางญี่ปุ่นนั้นจับตาอย่างใกล้ชิดเป็นข้อมูลสำคัญนะครับที่ใช้ประกอบการพิจารณานโยบายการเงิน ขณะเดียวกันทางด้านจิบุนแบงก์ก็ได้ระบุว่ากิจกรรมภาคการผลิตของญี่ปุ่นนั้นหดตัวลดลงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 10 ในเดือนมีนาคมแต่ถือว่าหดตัวน้อยที่สุดในรอบ 4 เดือนครับสำหรับปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจนั้นหดตัวลงน้อยที่สุด นั่นก็คือผลผลิตและยอดคำสั่งซื้อ ในขณะที่ดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อหรือว่า PMI ภาคการผลิตขั้นสุดท้ายจากจีบุนแบงก์ก็ได้ปรับตัวสู่ระดับ 48.2 ในเดือนมีนาคมครับ ซึ่งก็ถือว่าสูงที่สุดแล้วนะฮะนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สอดคล้องกับตัวเลข PMI ภาคการผลิตขั้นต้นของเดือนมีนาคม ทางด้านนักเศรษฐศาสตร์จาก S&P Global Market Intelligence ก็ได้กล่าวว่าผลการดำเนินงานภาคการผลิตของญี่ปุ่นนั้นยังอยู่ในสภาวะซบเซานะครับแม้ว่าจะมีสัญญาณสภาวะอ่อนแอที่สุดนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้วก็ตาม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผมป๊อปณัฐพงษ์นำศรีกุลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง 16 ครับ